แนะนำ ครับอาจารย์ขออนุญาตแนะนำ
สวัสดีครับผมเรืออากาศเอก อุเทนปาลีเรียมหรือนายปองพลปาลีเรียมนะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธิเพื่อสันติภาพ ว่ามูลนิธิเพื่อสันติภาพ เกิดขึ้นมาได้อย่างไรมีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับ และที่ผลงานที่ผ่านมาเคยช่วยเหลือชาวบ้านไหมนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องมูลนิธิเนื่องจากว่าการร้องทุกข์ร้องเรียนหรือการถูกรังแก จากชาวบ้าน ในส่วนของภาคเหนือเนี่ยมันไม่มีที่ไหนที่จะไปร้องทุกข์ นะครับร้องเรียนหรือไม่รับความเป็นธรรมทุกเรื่อง นะครับจะวิ่งลงที่กรุงเทพมหานครทั้งสิ้น ตอนนี้มูลนิธิเพื่อสันติภาพ ได้เกิดขึ้นแล้วที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เราก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมาเมื่อ ปี 2557 นะครับเรืออากาศเอกอุเทนปาลีเรียมเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ ประธานมูลนิธิก็คือภรรยาหรือแม่บ้าน อาจารย์ธัญรัตน์ปาลีเรียมนะครับ การก่อตั้งมูลนิธิเพื่อสันติภาพขึ้นมาเนื่องจากว่า ก่อนที่จะมาเป็นมูลนิธิ ตัวของผมนี่แหละเรืออากาศเอกอุเทนปาลีเรียมเนี่ยถูก ยัดข้อกล่าวหาเกี่ยวกับยาเสพติดจำนวน 100,000 เม็ด เมื่อถูกกล่าวหายาเสพติดแล้ว ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ เขาจะถูกจองจำในระหว่างการ ดำเนินคดีทั้งหมดตั้งแต่ชั้น ตำรวจ อัยการและศาล ฉะนั้นใครก็ตามที่ถูกกล่าวหาเกี่ยวกับยาเสพติดนี้ จะถูกควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำจะพันธนาการโดยโซ่ตรวนนะครับเดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ดูทีหลัง นักโทษ จะเป็นอะไรก็ตามเกี่ยวกับยาเสพติด ศาลมักจะไม่ให้ประกันตัวอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมาก ตัวกับผมเนี่ยหลังจากที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก็เลยทำให้เราเนี่ย ถูกควบคุมตัวตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ตามกฎหมายไทย แล้วก็ต่อสู้ในชั้นศาล ศาลก็มีอยู่3ชั้น ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา เรืออากาศเอกอุเทนปาลีเรียมเนี่ยถูกดำเนินคดีกล่าวหาว่าค้ายา 100,000 เม็ด ไม่ได้รับการประกันตัวนะครับใครก็ตามที่ถูกกล่าวหาเกี่ยวกับยาเสพติดนี้จะไม่ได้ประกันตัว ความยุ่งยากและลำบากใครก็ตามที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือกระทำความผิดอาญาเนี่ย จะถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ ไม่ได้รับอิสรภาพเปรียบเสมือนนักโทษนะครับ แต่อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดี ด้วยเหตุผลดังกล่าว ขณะที่ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำตัวกระผมได้เรียนกฎหมาย สาขานิติศาสตร์นะครับของ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและจบในเรือนจำก็เกิดแรงบันดาลที่อยากจะช่วยชาวบ้านโดยเฉพาะพี่น้องชนเผ่า ที่อยู่บนดอยนะครับมีจำนวนมาก ที่ไม่รับความเป็นธรรมถูกรังแก ถูกใช้กฎหมายเข้ามาพาดพิงเกี่ยวข้อง เยอะแยะมากมายก่ายกอง ก็ผมต้องช่วยเขาอยู่ในเรือนจำขณะเดียวกันก็เรียนกฎหมายจบในเรือนจำพอออกมาก็มีแนวความคิดว่าจะทำยังไงจะช่วยชาวบ้านเขาได้ เนื่องจากว่าปัญหาของกฎหมายนี้จะมีทุกครอบครัวทุกครัวเรือนในประเทศไทยเนื่องจากว่า ประเทศไทยไม่พัฒนาเรื่องข้อกฎหมายกับชาวบ้านท่านสังเกตไหมครับ จะเป็นโรงศาลจะเป็นเรือนจำจะเป็นตำรวจอัยการ พัฒนาทั้งหมดเลย ยกเว้นแต่ตัวประชาชน ท่านสังเกตไหมครับในวันจันทร์ทุกศาลทั่วประเทศไทยท่านไปดูได้เลย เต็มศาลหมด ด้วยเหตุผลดังกล่าวขณะที่กระผมได้อยู่ในเรือนจำ ก็มีแนวความคิดอยากจะช่วยพี่น้องคนไทย ที่ยังอยู่นอกเรือนจำและไม่เคยเข้าคุก ก็ตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมาหลังจาก เรียนจบกฎหมายมีแนวความคิดว่าจะช่วยชาวบ้านเขา ท่านไปดูนะครับว่า วัตถุประสงค์ของมูลนิธิเพื่ออะไร ทำไมเราเน้นหนักเฉพาะผู้ต้องขังก็เนื่องจากว่า เป็นปัจจัยสำคัญมากเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความ ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงได้เกิดมูลนิธิขึ้นมา วัตถุประสงค์
ครับ
ในการทำมูลนิธิขึ้นมาก็เพื่อ นะครับ ต้องการให้คนไทยเนี่ย ที่ไม่เรียนรู้กฎหมายเลย จะได้เรียนรู้กฎหมายใครก็ตามถ้าเป็นสมาชิกมูลนิธิ เราจะมีบทความกฎหมายแต่ละตอนแต่ละตอนเขียนโดยผมเอง เพื่อไปเผยแพร่ความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับประชาชนหรือทีมงานมูลนิธิหรือสมาชิกมูลนิธิเพื่อสันติภาพ การเรียนรู้กฎหมาย เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราทำเป็นบทเรียนนั้น เป็นวิทยาทานเป็นอุทาหรณ์ นะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมาย ผลงานที่ผ่านมานะครับมีเยอะแยะมากมายก่ายกอง เดี๋ยวผมจะนำเรียนต่อไปว่ามีผลงานอะไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องคดียาเสพติดผมจะถนัดและจะเก่งเรื่องของยาเสพติดเนื่องจากว่าผมถูก ดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดให้โทษ ก็เลยลบปมด้อยลบ บาดแผลตัวเองด้วยการเรียนรู้กฎหมายและมาเป็นมูลนิธิ เพื่อมาช่วยเหลือชาวบ้านมูลนิธิเป็นการกุศล นะครับ เป็นการกุศลที่ช่วยชาวบ้านใครก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องกฎหมายทั่วประเทศไทยติดต่อมาได้เลยตอนนี้เราเปิดศูนย์เราเปิดสำนักงานนะครับร่วมกับนักข่าวของเรานะครับ ที่จังหวัดเชียงรายในอนาคตเราจะมีศูนย์ข่าวเราจะมีมูลนิธิคอยรับปัญหาเรื่องราวร้องทุกข์ของชาวบ้านทั้งหมดนะครับ แนวความคิดของมูลนิธิ ไม่มีอะไรนะครับต้องการพัฒนาศักยภาพ คุณภาพชีวิต ของคนไทยทุกคนทั่วประเทศไทยนี่แหละว่า แต่ละครอบครัวควรจะมีที่ปรึกษาทางกฎหมายไว้บ้าง อย่าไปหลงเชื่อกับทนายบางทีทนายดีก็มีทนายไม่ดีก็มี อีกอาชีพหนึ่งที่ผมเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของพระของพระเจ้าพระสงฆ์ องค์เจ้าตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้าจะมีปัญหาเยอะมาก ถูกโจมตีหลายด้าน ทั้งมารศาสนาก็ดีเกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับสุรายาเมาหรือการพนันหรือยาบ้ายาเสพติด รวมทั้งแม้กระทั่งพระเหมือนกันนะครับก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเมื่อมีการล้มหายตายจากไปหรือมรณภาพ นะครับฉะนั้นปัญหาของพระ สงฆ์องค์เจ้ามันมีอีกเยอะที่เรายังไม่รู้ มูลนิธิจะเป็นจุดหนึ่งที่จะมาไขความรู้สึกของพระสงฆ์องค์เจ้ารวมทั้งตัวของทนายความ ที่มีปัญหามากที่สุดคือทนายความเพศภัยของ กฎหมายที่มันมีอยู่หลายประเด็นหลายอย่างทั้งตำรวจทั้งอัยการ ทั้งทนายความ ฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร มูลนิธิวิเคราะห์และไปพัฒนาและหาแนวทางให้ชาวบ้านเพื่อที่จะ เป็นแนวความรู้ที่จะเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมจะมีผลงานนำเสนอว่า มูลนิธิเพื่อสันติภาพนี้ ทำงานทำคดีทั่วประเทศไทย เดี๋ยวจะนำเรียนต่อไปนะครับ การดำเนินการในปัจจุบันและอนาคต ผมกล่าวถึงอนาคตเลยนะครับ ครอบครัวใดถ้ามาเป็นสมาชิกมูลนิธิ และได้เข้ากลุ่มไลน์ของมูลนิธิ คุณจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเบื้องต้น คดีความแต่ละคดี ที่ผมนำลงไปนำเรียนนำเสนอเกี่ยวกับสมาชิกจะได้รู้ว่ามูลนิธิ ไม่เคยทิ้งสมาชิกเอาเรื่องข้อกฎหมาย ให้ไปศึกษาที่บ้านท่านสามารถอ่านอะไรก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งเรียนก็ได้แต่ท่านมีความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายโดยการเป็นสมาชิกการเป็นสมาชิกเรารับสมัครทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามเพราะว่าการทำคดีของมูลนิธิเราไม่จำกัดเฉพาะภาคหนึ่งภาคใด ก็เลยอยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับว่าการดำเนินการในอนาคต ผมวางแนวไว้ว่าอยากให้ครอบครัวที่ท่านฟังผมวันนี้ มีที่ปรึกษากฎหมายสำหรับครอบครัวเพื่อลดปัญหา 1. ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี 2. ปัญหาเรื่องทนายความ จะคดจะโกงเจออะไรก็ตามที่เราเห็นสังคมเยอะแยะนะครับที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับตัวทนายความและตัวความ ที่สร้างปัญหาโดยเฉพาะเกี่ยวกับตัวเงิน นะครับข้อต่อไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องคดีความ มูลนิธิจะติดตามคดีความทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา การดูแลคดีความจะดีมากนะครับฝากพวกเรานิดหนึ่ง ครับสำหรับสมาชิกนะครับเราต้องการให้พัฒนาครอบครัว ของคนไทยทั้งหมดทั่วประเทศไทย ให้มีที่ปรึกษาทางกฎหมายเพื่อลดค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมาเยอะ การสมัครเป็นสมาชิกมูลนิธิเพื่อสันติภาพนะครับ เราจะเสียค่าสมัครเฉพาะนักกฎหมายที่เขามาอบรม นะครับ มูลนิธิจะแถมบัตรให้ฟรีเนื่องจากผมเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิไป สำหรับใครเสียสมัครค่าสมาชิก นะครับ เสียครั้งเดียวแต่คุ้มครองตลอดชีวิตไม่เคยมีสำนักงานกฎหมายที่ไหนกล้าทำสำนักงานมูลนิธิเป็นสำนักงานแรก ที่ทดลองมาแล้ว ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศไทยประมาณ 5,000 กว่าคน 5,000 กว่าครอบครัวนี้ไม่เคยกระทำความผิดเลย เท่าที่ศึกษามาไม่เคยมีความผิดเนื่องจากว่ามูลนิธิจะไม่ช่วยบุคคลที่กระทำความผิด ฉะนั้นมูลนิธิเพื่อสันติภาพเราจะพัฒนาตัวเราเอง จะเปิดเว็บไซต์จะเปิดอะไรก็ตามท่านคอยติดตามต่อไปนะครับว่าถ้าจะอยู่ทั่วประเทศไทยท่านจะสามารถเป็นสมาชิกได้ ใครเป็นสมาชิกมูลนิธิมีปัญหาต่างๆนานานะครับ โทรศัพท์มาถามก่อน แต่ไม่ใช่มีมูลนิธิแล้วไปสร้างปัญหาแล้วมาให้มูลนิธิแก้อันนี้ไม่ใช่ประเด็นละ ประเด็นก็คือหนึ่ง นะครับเรามีข้อปฏิบัติข้อหนึ่ง ไม่ให้ปากคำไม่ลงลายมือชื่อไม่ถ่ายภาพอันนี้กรณีที่ตำรวจจับนะครับ ข้อ2จะให้การชั้นศาลเท่านั้น ข้อ3แสดงบัตรเมื่อเกิดเหตุคดี ข้อ4แจ้งตัวแทนเมื่อถูกทำร้ายร่างกาย ข้อ5ติดต่อสำนักงานทันทีเมื่อเกิดเหตุคดีนี่คือ ข้อปฏิบัติของมูลนิธิคุณจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยมันจะคุ้มครองทั้งหมด นะครับโทรศัพท์มาได้เลย บางคนถามว่าเอาจะติดต่ออาจารย์บุญเทียนได้ตรงไหนหรือจะติดต่อตัวกับผมได้ตรงไหน ในบัตรที่ผมแถมให้ไปนั้นจะมีหมายเลขโทรศัพท์ผมอยู่ เมื่อท่านมีปัญหาหรือคนในครอบครัวมีปัญหาแล้วท่านสามารถยกหูขึ้นมาถามสอบถามได้ทันทีเช่นตำรวจจับรถชนรถเฉียวหรือมีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอุบัติเหตุทางคดีท่านสามารถแจ้งมาได้เลยถามมาได้เลย ผมไม่ใช่ทนายทั่วไปนะครับ ทนายทำงานอีกอย่างหนึ่งแต่มูลที่ทำงานอีกอย่างหนึ่ง แต่ทำงานเป้าหมายเดียวกันคือช่วยเหลือประชาชน แต่มูลนิธิไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเลยคุณสามารถปรึกษาโทรมาฟรีทุกเรื่อง แนะแนวทางให้หรือ ต้องการเขียนคำแถลงคำร้อง คำขอคำอะไรเนี่ยเรามีทีมงานนักกฎหมายทำอยู่ ฉะนั้นมูลนิธิเพื่อสันติภาพ เกิดขึ้นมาจากแรงบันดาลของตัวกับผมเนี่ยเป็นอดีตนักโทษ ที่ต้องการช่วยชาวบ้านเขาไม่อยากให้คนอยู่นอกคุกไปอยู่ในคุกแค่นั้นเอง จะทำอย่างไร เมื่อเกิดปัญหาทางคดีมาแล้วแต่ไม่ใช่ติดคุกทุกรายนะครับมันมีช่องทางออกอยู่ ที่ว่าคุณจะทำเป็นไหมทนายมีประสบการณ์ไหมเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้นะครับมูลนิธิเพื่อสันติภาพได้มาเล่ามาอธิบายเบื้องต้นที่จริงมันมีมากกว่านี้เยอะแยะเลยนะครับ อธิบายให้ฟังว่าการดำเนินการการดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันหรือชีวิตครอบครัวควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับกฎหมายเห็นไหมฮะ มูลนิธิจะเป็นทางออกจะเป็นทางสว่างสำหรับชาวบ้านที่ไม่รู้กฎหมาย เยอะแยะมากมายก่ายกองทั่วประเทศไทยนะครับหลายสิบหลายล้านคนที่ไม่รู้กฎหมายเลย แต่หาทางออกได้โดยการเป็นสมาชิกมูลนิธิเพื่อสันติภาพสมัครได้แค่ครั้งเดียวนะครับตลอดชีวิตเลย ก็อยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่านนะครับว่า ลองมาศึกษาดูว่าในโซนภาคเหนือนะครับในโซนภาคเหนือไม่ว่าจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แพร่น่านลำปางนะครับอุตรดิตถ์ นะครับทั้งหมดเนี่ยไม่มีสำนักงานไหนรับเรื่องราวร้องทุกข์ มูลนิธิเพื่อสันติภาพเปิดตัวแล้วนะครับมูลนิธิเพื่อสันติภาพได้รับรองจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ว่าเป็นองค์กรเอกชนช่วยเหลือชาวบ้าน ถ้าจะถามถึงผลงานมูลนิธิมีมากมายก่ายกองนะครับจะนำเรียน ท่านในโอกาสต่อไปนะครับ การดำเนินการในชีวิตประจำวันต่อจากนี้นะครับครอบครัวของท่านอย่าลืมนะครับตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ย ฝืดเคืองมากเงินทองหายาก มันจะมินเมเรื่องข้อกฎหมายเช่นไปทะเลาะกันเกี่ยวกับการค้าการขายทะเลาะกันกับเรื่องเงินสุดท้ายไปจบลงที่ศาลท่านไปดูในข่าว YouTube เลย ปัจจุบันนี้มีแต่เรื่องเพศภัยเยอะแยะเลยภัยกฎหมาย ฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้โดยการเป็นสมาชิกมูลนิธิเพื่อสันติภาพ เราตอนนี้เราจะร่วมกับนักข่าวจะตั้งศูนย์ข่าวอยู่ทางภาคเหนือนะครับ ถ้าใครจังหวัดใกล้เคียงนะครับเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านลำพูนอะไรเนี่ยนะครับภาคเหนือใครมีปัญหาติดต่อมาเลยนะครับติดต่อมาทาง มูลนิธิเพื่อสันติภาพหรือทีมงานนักข่าวนะครับวันนี้ผมจะอำลาท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าก็ว่ากันใหม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ